เห็ดผึ้งหวานครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเทียนครับผม โอ้ ดอกส่ำกำปั้นบ่าวคอน ป๊าด ดอกนี่ใหญ่ครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ก็งามขนาดพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่ ปิดตุปุเลย ใส่ตะกร้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ เอฟซี ในประเทศและต่างประเทศครับผม ครับผมบ่าวคร ลูกอีสานครับผม ในเช้าวันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2568 ครับ มื้อนี้บ่าวครก็พาพี่พาน้อง มาตามหาเห็ดผึ้งแดงที่เกิดใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 แล้วครับเนาะ เดินทางสามช่องคือเก่าครับผม มิวน้อยกับพ่อบอมครับ ไปลุ้นกันครับมื้อนี้ว่าสิโชคสิหมานปานใดครับผม แต่ว่าบ่าวครลุยเดี่ยวคือเก่าครับผม ไปครับผม สองดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง โอ้ย ขาเพิ่นตุปูเลยพี่ดอกหนึ่ง งามขนาดเลย โอ้ ดอกหนึ่งทางนี้ครับผม ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกกำลังงามๆ ดอกนี้ก็งามอยู่ครับผม ดอกครับผม แพ็คคู่งามครับผม อีกดอกครับ ลุ้นกันไปยาวเด้อครับมื้อนี้ ครับ ทางพี้ครับผม มากกว่าเก่าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ตี 4 เจ้าคือเหี่ยวแท้น้อ สองดอกครับพี่น้อง โอ้ย ขาเป็นตาสอนเนี่ย ขาอ้วนใหญ่คิดจุปุ ดอกหนึ่งทางนี้ครับ ดอกงามๆ ตุ้มๆ ครับพี่น้อง ดอกเดียว อีกดอกครับผม สองดอกติดกันงามๆ ดอกนี้ก็งามครับผม นำกันเด้อครับมื้อนี้ ว่าสิพ้อเป็นหมู่บ่ครับผม มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามแล้วครับ ป๊าด ดอกนี้ใหญ่ครับ งามขนาดเลย ดอกหนึ่งครับ สองดอก ทางพุ้นดีครับผม อู้ ทางพุ้นครับ สองสามดอก โอ้ เป็นเงาเลย ครับผม มันมาแต่ไกลๆ นี่ อยู่หกเนี่ย เลย ดอกหนึ่งเท่านี้ครับผม ครับผม ป๊าด ดอกนี้ ปานเห็ดผึ้งแดงขาลายแท้ ตาพี่อีกดอกหนึ่งครับ แบบนี้ งามแม่ เป็นตาออนซอนนี่ ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ ทางนี้อีก เหลืองอุ้ยหุย อุ้ย นี่ น้ำผีครับผม งามครับ อุ้ย ขาเพิ่น ดอกนี้ก็งามเหมือนกัน นี่ก็งาม พออีกสักคน บ่าวครจะเข้าไปเก็บเอา บ่ค่อยได้ตัดเองเลยพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ได้ มันหก แต่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ปกติเนาะ บ่าวครตัดแล้วก็ตัดแต่เดียวครับ เก็บแล้ว ทางพี้อีกครับผม ดอกยังงามอยู่ครับพี่น้อง พี้ครับผม อ้าว มีอีก เต็มกำมือเลยครับผม หมู่นี่ พี้ดอกหนึ่ง ใส่ตะกร้าครับผม อันนี้ครับ สองดอกงามๆ ลุ้นกันไปยาวๆ ครับผม นี่ แจ้งแล้วครับผม แต่ว่ายังได้ใส่ไฟซอย อีกดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่แล้ว หนึ่งครับ ดอกหนึ่งงามๆ ดอกหนึ่งยังน้อยอยู่ ดอกนี้ก็งามอยู่ ดอกหนึ่งทั้งพุ้นครับ เห็ดกำลังล่าง โอ้ ทางพุ้นอีกครับผม ดูนำกันไปยาวๆ ครับวันนี้ ดอกนี้ โอ้ งาม นี่ครับหวาน นี่ดอกงามๆ เลย นี่ครับผม ใส่ตะกร้า งามครับ โอ้ ดอก อีกสองดอกครับ ตุ๊บ ให้ไม้ไปเรื่อยวะ ก็ไม่ครับผม บ่าวคอนก็สิบ่ได้ตัดทิ้งเด้อครับผม เพราะว่าบ่มีหม่องตั้งกล้องครับพี่น้อง มันหกหลาย เก็บแล้วบ่าวคอนก็สิตัดทิ้งครับ เอาอะไรวะ เอาแกงอะไรอยู่ครับผม ลุ้นกันไปยาวครับ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย ดอกหนึ่งครับผม ก็ลุ้นกันดีครับผม ตรงนี้ก็งามขนาดพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่ ปิดตุปุเลย โอ้ย งามขนาดเลยครับ ยังน้อยๆ อยู่ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกครับผม นี่ดอกนี่บักใหญ่เลย ดอกนี้ยังขาวๆ อยู่ครับ ขาวงามๆ เลย ดอกหนึ่งครับ พี้ครับผม คือดอกน้อยดอกอีก <laughs> นี่ดอกนี้งามๆ ครับ ลุ้นบ่าวคอนไปเรื่อยๆ ครับผม ข้างพุ้นอีกครับ ข้างพี้อีก นี่ดอกงามๆ เลย ดอกนี้ใหญ่แล้ว สองดอก เห็ดผึ้งหวานครับพี่น้อง ผึ้งหวานนี่ครับผม หมู่นี่ โอ้ แกงนี่ก็แซ่บคือกันครับ ตะพีครับผม ข้างตาบ่าวคอนนั่น นี่อีก บ่าวคอนเห็นอยู่นี่ โอ้ย อีกดอกครับ เห็ดผึ้งเทียนครับผม โอ้ ดอกส่ำกำปั้นบ่าวคอนนี่ แกงแซ่บแกงนัวครับผมนี่ หอมๆ เลยครับ ครับผม วันนี้บ่าวคอนสิพาพี่พาน้องอวยกลับบ้านแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ วันนี้ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานไปได้ครับผม มาตามหาเห็ดแดงซี่เกิดใหม่ครับผม ก็มากันสามสองครับ สองหนึ่งเพิ่นหมานเพิ่นเมือแล้วครับผม เหลือแต่บ่าวคอนกับเมียวน้อย เอาเบิ่งของบ่าวคอนครับผม ไอ้บ่าวคอนก็ได้กะต่าหนึ่งครับผม
เดินเดียว
กะต่าหน่อยๆ เดินเดียว เห็ดผึ้งเทียนดอกใหญ่ๆ ดอกหนึ่งพี่น้อง เต็มตะกร้าครับ ของเมียวน้อยเพิ่นเลี้ยงงามๆ เข้ากะต่าเพิ่นว่า ว้า ที่เหลือกะต่าใหญ่เพิ่นได้เมียวน้อยมื้อนี้
มื้อนี้หมานแน่อยู่จ้ะ แต่ดอกงาม
ๆ โอ้ย ขายาวขนาดนั้น
แม่นจ้ะ
เมียวน้อยแน่นอนแฮง ซื้อเมียวน้อยอยู่ แต่ว่าเห็ดดอกมีแต่ดอกงาม
ๆ สวยงามจ้า
บ่าวบอยบ่เป็นคนเห็นเห็ด
บ่าวบอยเห็นขายาวๆ คือ
สวัสดีครับ หานำกันครับพี่ครับ
ลือโถ เมียวน้อยงามอีหลีครับ บ่าวคอนก็งามคือกัน กะต่าหนึ่งครับผม ผลงานโดยรวมเฮาสองสองมื้อนี้ก็สุดยอดอยู่ครับผม บ่าวคอนก็ได้กะต่าหนึ่ง เมียวน้อยเพิ่นก็ได้กะต่าใหญ่กว่าบ่าวคอนอยู่มื้อนี้ ถือว่า โอ้ พี่น้องสิเต็มตายังกองจุนพูนอยู่ หมานสุดๆ เลยครับมื้อนี้ บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานเนาะครับเนาะ ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานนี่เด้อครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับว่าบ่าวคอนไปไสครับ คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม